บ่ เพิ่นก็บ่มักเฮ็ดซ้ำพฤติกรรมแนวนั้น อันนี้ต้องยอมรับนี่ คนย่างหลายปานใดก็เบิ่งเอาพี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยย้องบ้านเพิ่นเด้ อันนี้แต่เฮาเว้าความเป็นจริงเนาะ เฮาต้องเว้าความเป็นจริง นำเสนอความเป็นจริงว่าประเทศที่เพิ่นเจริญแล้ว เพิ่นพัฒนาแล้ว เพิ่นใช้ชีวิตจั่งใด เพิ่นเป็นอยู่จั่งใดหั้นนะ เพิ่นอยู่ในสังคมบ้านเพิ่นนี่เป็นแนวใดหั้นนะ
สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Orlada สาวบ่อแก้วเนาะทุกคน กับน้องพิมพ์ลูกศิษย์ของครูออ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ครูออจะให้ลูกศิษย์มาเบิ่งเนาะ ให้เบิ่งแท้ๆ เพื่อจะได้ຮຽນຮູ້ເນາະ ຈະໄດ້ບອກຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ครูออจะพาน้องพิมพ์มารีแอคชั่นคลิปของบ่าวเต้ยพลเนาะทุกคน ซึ่งเป็นคลิปที่จริงก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ แต่กะอยากเว้าหน่อยหนึ่งในนามที่เฮากะเป็นครูคนหนึ่งเนาะ แล้วกะทุกมื้อได้สอนนักเรียนเนาะ มื้อหนึ่งนี่เว้าจักกี่คำจักกี่เทื่อนะ โดยเฉพาะก็คือเรื่องความสะอาดเนาะ เรื่องการรักษาความสะอาดเนาะทุกคน คือน้องพิมพ์แล้วก็ลูกศิษย์ของครูออหลายๆ คนเนาะ เพราะว่าลูกหลานเนาะ ผู้ใดก็คือกัน ครูออเว้าเนาะ อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะ คือคลิปนี้เนาะ ครูออก็ต้องขออนุญาตคลิปต้นฉบับเนาะ เต้ยพลชาแนลเนาะทุกคนนี่ ทุกคนสามารถไปชมคลิปต้นฉบับได้เด้อเนาะ
มื้อนี้บ่าวเต้ยพลจะพาทุกคนมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ลาวบ้านเฮานะ มาเบิ่งความแตกต่างเด้อพี่น้อง ประเทศที่เขาเจริญแล้ว ที่เขาพัฒนาแล้วนี่ ถ้ามีการจัดงานเนาะ อยากให้มาเบิ่งพี่น้อง นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยเบิ่งความปลอดภัยเนาะ นี่ก็เป็นประตูทางเข้า จะเป็นระบบสแกนเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าวัตถุต้องห้าม วัตถุต้องแบบว่าที่เอาเข้างานบ่ได้นะ ที่ว่ามันอันตรายอิหยังจั่งซี้นะ มันก็จะมีกล้องเด้ ตรวจจับใบหน้า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นี่คอยตรวจสอบกระเป๋าอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้สังเกตเบิ่งเนาะ สองภาพที่ว่าทุกคนจะเอาขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นงานพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ที่มีการจัดงานเนาะพี่น้องเนาะ ขยะนี่คือว่าเว้าได้ง่ายเลยพี่น้อง เกลื่อนถนนเนาะ เกลื่อนสนามเนาะ คือว่ากินไสก็ถิ่มหั่น บัดนี้เฮามาเบิ่งประเทศที่เขาเจริญเนาะ ประเทศที่พัฒนาแล้วนะ คือการพัฒนานี่มันบ่แม่นว่าพัฒนาแต่วัตถุสิ่งของพี่น้อง มันพัฒนาด้านจิตใจ พัฒนาด้านความคิดเนาะ อันนี้เฮาต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องนะ บ่าวเต้ยพลก็ได้มีโอกาสมาหลิ้นสวนลุมพินีเนาะ งานกาชาดพี่น้อง งานกาชาด เบิ่งเอาพี่น้อง คนหลายหรือคนน้อยเนาะ แต่ว่าเฮาสิบ่เห็นภาพที่ว่ามีถุงขยะมีขวดมีหยังคือบ้านเฮาแม่นบ่อยู่เดินสนามหลวงอันนี้บ่แม่นว่าเปรียบเทียบพี่น้อง แต่อยากจะบอกพี่น้องคนลาวเฮาเนาะอยากให้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ อยากให้ฮู้ว่า อยากให้เฮ็ดนำแบบว่าสังคมแบบใดมันสิน่าอยู่มันสิดีขึ้นนะพี่น้อง คนก็บ่แม่นน้อยพี่น้องพุ่นเนาะ นี่ เขาเจ้าถิ่มขี้เหงื่อเขาเจ้าก็มีการคัดแยกเด้ เห็นบ่ ถุงอยู่แต่ถุงขวดอยู่แต่ขวดนะขยะเปียกอยู่แต่ขยะเปียกแล้วมีเจ้าหน้าที่ยืนดูแลพี่น้องนี่แหละคือประเทศไทยเนาะ นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเลย นี่นะความเป็นจริงพี่น้องความเป็นจริงเนี่ยนะ เด้ พูดน้องพูดนั่นคนร้ายแห้งพี่น้องพูด นี่คือการจัดงานนะฮะการกาชาดพี่น้อง งานกาชาดสวนลุมพินีเนาะ วันนี้21เนาะวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีบูธต่างๆพี่น้อง กองทัพบก เนาะ เราจะมีความอำนวยความสะดวกต่างๆพี่น้องนะ ที่นี่เพิ่นจัดบ่ ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเบิ่งแล้ว เนาะ แต่ก่อนนี่จะมีบูธเต็มเบิดแต่นี่คนก็จะหลายแต่ว่าตอนเย็นนะคนน่าจะเต็ม แต่ตอนนี้ คือคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะยังกลางวันแดดยังร้อนอยู่ คือจุดประสงค์ที่ว่าแต่พ่นอยากถ่ายคลิปมื้อนี้ก็คือ อยากให้เบิ่งความแตกต่างนะพี่น้อง ความแตกต่างระหว่างบ้านเฮากับบ้านเพิ่นนะ คือบ้านเพิ่นน่ะคนหลายก็จริงนะแต่ว่า ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องยกให้ได้เด้นี่ เห็นบ่ถังขยะย่างมาบ่ฮอด29ก็เห็นนี่ก็ แบบนี้เจ้าหน้าที่เพิ่น คอย โน่คัดแยกขยะพี่น้อง แต่มันก็ไอ้นี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องแต่ส่วนหนึ่งก็คือจิตใต้สำนึกของคน จิตใต้สำนึกของคนส่วนรวม เขาเจ้าแบบว่าร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะแบบว่า คนไทยเพิ่นอายเด้คนไทยเพิ่นนะ ค่อนข้างเป็นคนที่หน้าบ่ด้านคือคนบ้านเฮาเนาะเขาจะว่าตรงๆกันคนบ้านเฮานี่คิดใส่ตีมหันนะคือ ความมักง่ายนะพี่น้องว่าง่ายๆก็คือว่า เป็นสังคมหรือว่าความคิดของคนมันยังบ่พัฒนานะพี่น้องนะมันก็สิบ่ได้คือเขาบ้านเขาเนาะอันนี้ต้องเว้าแบบตรงๆเลยซะ นี่พี่น้อง คันว่าบ้านเฮาเฮ็ดได้จังซี่ก็ แน่นอนทุกอย่างเนาะมันเกิดจากความคิด เกิดจากความคิดแล้วก็ ทุกอย่างมันจึงจะพัฒนาได้เนาะมันเริ่มต้นจากความคิดเลยพี่น้อง นี่ คือสังคมประเทศที่เขาเจริญแล้วพี่น้อง
เชิญเข้ามาได้เลยนะครับผม หรืออยากจะเข้าข้างในก็มีนะ ข้างในก็มีเข้าไปถ่ายด้านในก็ได้นะครับ
คนกันย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องลาวบ้านเฮา
เป็นโล่งๆนะตอนนี้นะฮะ
แต่เป็นหยัง
รีบเข้ามาเลย
คือบ่มีอันถุงขี้เหงื่อหยังแบบ
ใช้เวลาช่วงร้อนๆช่วงนี้จะได้ไม่ต้องเดินร้อนนะครับก็รีบมายิงกันก่อนนะครับผม
เต็มพื้นแม่นบ่ทุกคน แม่นบ่ นี่
เดินเข้ามาได้เลยครับตอนนี้คนโล่งๆที่ซื้อกระสุนแล้วก็ยิงได้เลยนะตอนนี้นะ รีบใช้โอกาสนี้เข้ามาหยิบปืนยิงก่อนนะครับก่อนที่
สุดทหารไทย พี่น้อง พี่น้องเบิ่งสุดทหารไทยพี่น้องเบิ่ง
คืนนี้ เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
นี่ นะ
มาเลยครับพี่คนยังไม่เยอะตอนนี้ซื้อกระสุนแล้วยิงได้เลยนะช่องว่างแล้ว ช่องว่างรีบเข้าได้เลยครับพี่
คือตอนนี้ประมาณ
50 บาทเท่านั้นนะฮะกระสุนที่2แล้ว
2 โมงกว่า3 โมงแลงพี่น้อง
ตอนนี้โล่งๆว่างๆนะครับ
ก็คือ
รีบเดินเข้ามากันก่อนเลยนะครับ
คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะอากาศยัง
รีบเข้ามารีบๆ
ร้อนๆอยู่ ถ้าตกประมาณทุ่ม2 ทุ่มคนก็สิเต็มเลยพี่น้อง
ไม่ต้องรอคิวนะ
นี่แหละคือข้อแตกต่างเนาะ
ตอนนี้เราจะทำให้ทำตัว
ข้อแตกต่าง ระหว่างบ้านเฮากับบ้านเพิ่นพี่น้องนี่คือความเป็นจริงเด้ บ่แต่เพิ่นบ่ได้อยากเปรียบเทียบเนาะสองภาพให้ทุกคนเบิ่งแบบ โอ้บ้านเฮานะ การจัดงานพระธาตุหลวงที่ผ่านมานะปีไหนปีนั้นนะพี่น้องนะแต่ พองานจบเนาะขยะนี่ก็ถิ่มเกลื่อนเลยทุกคน แล้วก็ ถามว่าเจ้าคนที่จัดงานคนที่ดูแลคนที่เพิ่นประมูลจัดงานเพิ่นก็มีถังขยะให้เด้ แต่เป็นหยังคือบ่พากันถิ่มลงถังอะนะ <laughs> มันก็ด้วยคำว่าสันดานหรือว่านิสัยของคนเนาะเขาจะออกทางสันดานสันดานหรือว่านิสัยของคนนั่นแหละ มันยังเลียราดติดดินหลายนะมันยังบ่มีจิตใต้สำนึกจุดนี้คือคนเฮามัน อยู่ในสังคมที่แบบมักง่ายมันก็สิพากันเป็นจังนั้นก็สิเป็นกันนั่นแต่คนไทยมันบ่ได้เด้ ถ้าเจ้าเฮ็ด สิ่งที่บ่ถูกต้องเนาะ แน่นอนเนาะเพิ่นสิ มีโทรศัพท์ให้มันแม่นบ่เพิ่นก็สิถ่ายคลิปถ่ายรูปไปประจานเจ้าในโลกโซเชียลเนาะเจ้ากับอ้ายคายขี้หน้าเด้คนไทยเพิ่นสิ บ่ เพิ่นก็บ่มักเฮ็ดซ้ำพฤติกรรมแนวนั้นอันนี้ต้องยอมรับนี่คนย่างหลายปานใดก็เบิ่งเอาพี่น้อง บ่แม่นว่าค่อยย่องบ้านเพิ่นเด้ อันนี้แต่เฮาเว้าความเป็นจริงเนาะ มันต้องเว้าความเป็นจริงนำเสนอความเป็นจริงว่าประเทศที่เพิ่นเจริญแล้วเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นใช้ชีวิตจังได๋เพิ่นเป็นอยู่จังได๋หั้นนะ เพิ่น อยู่ในสังคมบ้านเพิ่นนี่เป็นจังได๋หั้นนะ บางคนก็สิบ่พอใจเนาะ ออกมาต่อว่าเอ้ยคือประจานบ้านตัวเองบ่แม่นข่อยประจานตัวเองข่อย อยากเว้าให้คนที่ยังมีความคิดที่ลบๆแม่นบ่ ให้มีความคิดที่แบบว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วก็อ้ายประเทศอื่นเขาแล้วก็ ควรเนาะ ซื้อของมากินแล้วก็ควรเอาไปถิ่มลงถัง แต่กินแล้วก็ถิ่ม จังซี่เห็นบ่บ้านเพิ่นเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวงานกาชาด และนี่ก็จะเป็นรถส้วมพื้นที่ซะบ่แต่เพิ่นก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ นี่แหละบ้านเพิ่นนะ ที่จริงสวนนี่ก็ ห้องน้ำนี่ก็หลายเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เอามาเสริมเนาะ นี่แหละ ไปทั้งพุ่นทุกคนก็สิมี อันนี้ก็พระพันปีหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิ้นพระชนม์แล้วเนาะ ก็ทุกคนมาถ่ายรูปได้ ทุกคน คืออยากให้มารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่คือความเป็นจริงเนาะในเมืองไทยนะทุกคนพี่น้องลาวเฮาโอ้ มันแต่พ่นว่าวเด้ แห้งคนหลายแห้งสะอาดนะ แห้งอยู่หลายคนแห้งเกรงใจกันแห้งเคารพกัน เขาเจ้าสิบ่สุรุ่ยสุร่ายคือบ้านเฮาเนาะ คันบ้านเฮานี่โอ้คนหลายแห่งปัญหาหลายพี่น้องคืออย่างภาพที่บอกที่พ่นเอาขึ้นให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละนั่นคือสปป.ลาวเนาะบ้านเฮาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนเห็นคลิปแล้วก็ คิดว่าเฮาควรแก้ไขบ่นิสัยของเฮา เนาะถ้าบ้านเฮา เป็นนั่นต่อไปก็แน่นอนพี่น้องมันบ่พัฒนามันบ่เจริญเด้ คนเฮามันสิเจริญได้มันก็ต้องจากความคิดแหละพี่น้อง เนาะ โอเคพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ส่ำนี้คิดเห็นจังไดเนาะคนลาวบ้านเฮาที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งพี่น้องมันเป็นย้อนหยังคือสันดานบ้านเฮาคือยังเลียราดติดดินหลายแท้ เนาะอ่ะฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนสำบายดีสวัสดีครับ
โดย
ว่าหมดแล้ว เป็นอะไร
โอ้อาจารย์มีความแตกต่างหลาย
แตกต่างหลาย
แม่น
แตกต่างบ่อนใด ได้เห็นคลิปแล้วแตกต่างบ่อนใด
ประเทศเขาแบบเจริญสะอาดงามตา
ประเทศไทย
แม่น
ประเทศไทย
แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างแบบตะลึงแบบงาม บ่มีขี้เหงื่อ
คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในคลิปเนาะทุกคนสิ่งที่ครูอ๋ออยากให้ลูกศิษย์ของครูอ๋อเห็นก็คือ การรักษาความสะอาดเนาะอยากให้น้องพิมพ์ได้เห็น คือบางเทื่อเนาะน้องพิมพ์นะเวลากินหยังหั้นน่ะ กินแล้วมันหมด ตัวอย่างคือกินขนมเนาะกินแล้วมันท่งมันขนมหมดยังเหลือท่ง
โดย
ท่งนั้นเรากินบ่ได้แม่นบ่คือท่งก็คือ
แม่น
เศษ ภาษาไทยเขาจะเอิ้นว่าหยังเนาะท่งขนม มันจะเป็นเศษขี้เหงื่อแล้วมันน่ะเรากินแล้วเราก็
แม่น
ไปทิ่มอยู่ทางขี้เหงื่อหรือว่าถ้ามันบ่มีทางขี้เหงื่อเราก็จับไว้ก่อนใส่
โดย
ถุงหิ้วของเราหั้นหรือว่าใส่กระเป๋าของเราหั้น แต่บางเทื่อนี่สังเกตเห็นส่วนหลายเนาะ อยู่บ้านเรานี่แหละเนาะ บ่ไปเว้าบ่อนอื่นบ่อนไกล
แม่น
แม้แต่บ้านครูอ๋อเองก็ยังเฮ็ดบ่ได้ทุกคนเนาะ แต่ครูอ๋อนี่ เฮ็ดได้แล้วเนาะแบบกินของกินหรือว่า คือขี้เหงื่อน่ะจะบ่ทิ่มสะสายเนาะทุกคน แล้วก็ ความแตกต่าง เห็นได้หลายเนาะได้ชัดเจนเลย
แม่น
คือเว้าของน้องพิมพ์เมื่อกี้เนาะแบบกินแล้วก็ เป็นถุงขนมทิ่ม อันใดที่เป็นขี้เหงื่อเศษขี้เหงื่อคือแบบทิ่มลงชะทรายอะนะ โดยเฉพาะคือมัน เป็นสิ่งที่แบบเบิ่งแล้ว รู้สึกว่า มันบ่ควรเลยเวลาเราขับรถค่ะทุกคนเนาะ อันนี้อยากให้ ถ้าว่าผู้ใดเนาะเห็นคลิปนี้หรือว่า ผู้ใด อยากแชร์คลิปนี้ให้คนที่เนาะฝากแชร์ก็ได้เนาะทุกคนฝากแชร์เนาะให้หลายๆคนได้เห็นนำกัน คือเวลาขับรถนะโดยเฉพาะเวลาขับรถบางคนนะครูออขับรถทางหลังบ่แม่นแต่ครูออเนาะหลายคนแหละคือจะได้ จวบเนาะ เหตุการณ์แบบนี้ รถใหญ่ทางหน้าเฮารถจักรบ่ว่ารถจักรหรือรถหยังก็แล้วแต่นะเขาอยู่ทางหน้าแล้วเขากินกินกินแล้วค่ะมันหมดโยนลงทิ่มหั้นนะ คือบางเทื่อจะมีขวด หรือว่าถุงพลาสติกค่ะนะมันจะปลิวถึกหน้าคือออกขับรถจักรสินะ บางเทื่อนะแบบรถสิล้มนะทุกคน คิดเห็นภาพเนาะเวลาเขากินแล้วเขาจะโยน สิ่งเศษเหลือนะ ทิ่มทางหลังนะ เนาะฝากเลยเนาะทุกคนขอฝากแท้ๆเนาะคนลาวเราควรจะมี จิตสำนึกเนาะควรจะมีวินัยในการรักษาช่วยกันรักษาความสะอาด โดยเฉพาะก็แม่นผู้ใหญ่นี่แหละเนาะหลายคนที่ยังเห็นเนาะเป็นแบบนี้แล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเฮ็ดให้ ลูกหลานเราเบิ่ง เขาก็จะเอาไปเรียนแบบอะนะทุกคนเนาะนี่แหละคืออยู่โรงเรียนนี้ ที่ครูออสอนครูออก็ได้สอนเนาะ บอกตลอด เวลาเห็น ลูกศิษย์ของครูออกินแล้วทิ่มเศษขี้เหงื่อสะสายนะครูออเว้าเลยเก็บ ครูออจะเว้าเลย ผู้ใดจะสั่งครูออกอะครูออบ่ได้สนเนาะเพื่อหยังเพื่อว่าให้เขาเจ้ามีวินัยเนาะ รักษาความสะอาด เฮาอยู่จุดนี้ เฮาชินเคยกับนิสัยนี้อยู่บ้านเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้ เวลาเฮาไปบ่อนอื่นน่ะนะให้คิดว่าเวลาเฮาไปบ่อนอื่นสมมุติว่าเฮาจะมีโอกาสไปบ่อนอื่นหรือว่าไปประเทศต่างประเทศสินะประเทศ อื่นเขาสะอาดได้พิมพ์คืออัน
โดย
น้องเห็นอยู่อันคลิปเมื่อกี้แม่นน่ะ
แม่น
สะอาดสะอาดแม่นน่ะ
แม่น
นั่นแหละเนาะสิ่งที่ครูอออยากให้ลูกศิษย์ของครูออได้เห็นแล้วก็จะได้ไปบอกต่อมื้อหน้าเห็นคนอื่นกินหรือว่าทิ่ม เศษ ขี้เหงื่อหรือว่าเศษขยะสะทรายนะบอกเลยเนาะ
โดย
ถ้าบ่อยากบอกอะไปเก็บเลย เก็บแล้วเอาไปทิ่มอยู่ทางขี้เหงื่อ
โดย
บ่ซั้นก็เก็บไว้ก่อน ถ้าเขามาเว้าให้เฮาก็ว่า เออมันเป็นเศษขี้เหงื่อเนาะเฮาบ่ควรทิ่มขี้เหงื่อสะสาย มันเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ
โดย
แล้วมันเป็นพิษบ่แม่นแต่คนที่ทิ่ม เนาะได้รับพิษ หมดทุกคนจะได้รับมลพิษ เนาะมันเป็น
โดย
พิษต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ เฮากินแล้วก็ทิ่มขี้เหงื่อสะสาย คือตามถนนหนทางก็คือกัน พ่อก็งึดเนาะเวลากลับบ้านคือกันโอ้โฮ ขี้เหงื่อทุกคนขี้เหงื่อ
แม่น
ทิ่มซะทิ่มซาอยู่ แคมทางหั้นน่ะแคมถนนหั้นน่ะ คือเป็นเป้าเป็นเป้าเลยเป็นถุงยางเป็นถุงยางเลยเนาะเป็นถุงพลาสติกใหญ่ๆอะเขาเอามา
แม่น
ทิ่มแคมทาง บางเทื่อก็โอ้มีหมามีนกมีหยังมาเขี่ยมันเฮ็ดให้มันปลิวอะนะ มันจะปลิวแล้วถุงพลาสติกเนาะบางอันมันก็จะไปติดใส่นกเนาะบางเทื่อไปเกาะใส่ตีนใส่ปีกเขาน่ะก็เฮ็ดให้เขา บ่สร้างบินเนาะบ่สร้างย่างอ่ะอันนี้ก็ นี่แหละ มันจะเป็น สิ่งที่ว่า เป็น มลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ
แม่น
นี่แหละอยากให้ลูกศิษย์ของครูโอได้เห็นเนาะคลิปนี้ เฮาบ่ได้อวยประเทศไทยเฮาเอามาเว้าความจริงประเทศไทยกับประเทศลาวเฮาก็อยู่ติดกันเนาะแล้วเป็นหยังเฮาคือว่าเฮ็ดบ่ได้นะทุกคนเนาะเป็นหยังเฮาคือว่าเฮ็ดบ่ได้คือเขาเฮาก็ คนคือกันเด้แม่น่ะพิมพ์
แม่น
เฮาก็คนเขาก็คน บ่ว่าเรื่องทิ่มขี้เหงื่อนี่เฮาจะเฮ็ดบ่ได้อันเรื่องอื่นนี่บ่เว้าซะอันเรื่องทิ่มขี้เหงื่อนี่ก่อนเนาะ แล้วก็เรื่องสร้างวินัยการ เข้าแถว เข้าแถวสร้างวินัยในการรับเครื่องหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะเข้าคิวเวลาซื้อ
แม่น
ตั๋วรถหรือว่าปี้รถปี้ยนต์อิหยังก็แล้วแต่เนาะอยู่บ้านเฮานี่ยังเฮ็ดบ่ได้เนาะบางคนก็
แม่น แม่น
เวลาไปญาดคิวเข้าหั้นนะ ดีใจว่าตัวเองเฮ็ดได้ว่าซั้น
แม่นแบบเราเจอด้วยตัวเองเนาะเราจึงออกมาเว้า
แม่น แม่นอันนี้เจอมาสดๆร้อนๆเลยเจอตลอดเลยเนาะ
แม่น
นี่แหละอยากให้ทุกคนมีสตินำกันแล้วก็สิ่งที่ครูออยาก มาเว้า อยากมา สอนอยากให้ลูกศิษย์ของครูอได้เห็นเนาะ
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูอไปเห็นอยู่ประเทศไทยล้วนแต่เป็นประโยชน์ให้ครูอแล้วก็ลูกศิษย์ของครูอ เนาะ แล้วก็เฮาเห็นเนาะ เฮาก็ควรมีจิตสำนึกเนาะ
แม่น
ควรอายคนอื่นแด่หั้นน่ะเนาะ
แม่น
มันสิ่งเป็นสิ่งที่เราบ่ควรเนาะ มันเป็น เฮ็ดให้เรา เห็นนิสัยเนาะ หรือว่าพฤติกรรมที่เราเป็นนะเนาะมันเป็นสิ่งที่บ่ดีอันใดที่ว่าบ่ดีเราก็บ่ควรเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าครูออเว้าผิดพลาดอันใดเนาะครูออก็ต้องขอโทษขออภัยครูออต้องขอบคุณเนาะคลิปต้นฉบับเนาะทุกคน เตยพล Channel เนาะไปเบิ่งต้น
แม่น
คลิปต้นฉบับใดเนาะฝากทุกคนกดติดตามช่องของครูอรดาสาวบ่อแก้วเป็นภาษาไทยนำเด้อแล้วก็ คลิปลักเนาะช่องหลักก็คือครูอรดาเป็นภาษาอังกฤษเนาะพบกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ครูออต้องก้าวมาสบายด
สบายีดี
พบกันคลิปหน้าเด้อ